สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ EasyDoc Family Talk นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ Easy Doc ค่ะหรือว่าถ้าอยากจะอ่านบทความดีๆ
<chuckles> ครับ
เกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.easydoc.in.th นะคะ หรือว่าติดตามที่ Facebook ได้นะคะที่ Easy Doc หรือถ้ามีคำถามอยากจะทักมาโดยตรงนะคะ ก็ที่ LINE ค่ะ @easydoc ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็พบกับหมอโจ้แล้วก็คุณเช่นเคยนะคะ
ครับ
วันนี้เราเป็น Q&A ครั้งที่ 1 ค่ะ
อ๋อครับวันนี้เรามีคำถามจากทางบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหมอโจ้วันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านมานะคะแล้วก็
<laughs> ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่า ค่ะสำหรับคำถามนะคะที่เราได้มานะคะ ก็มาจากทางบ้านเนอะที่ทักมาหรือว่าคอมเมนต์มานะคะ วันนี้เราก็เลือกคำถามมาค่ะ ก็เป็น ผู้หญิงนะคะ อายุ 36 ปีค่ะหมอโจ้แล้วก็อาชีพนะคะ
อืมครับ
ก็จะเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะอยากจะมาปรึกษาหมอโจ้เรื่องเกี่ยวกับกระดูกสันหลังคด เพราะว่า
อ่าครับ
คุณผู้ฟังท่านนี้ค่ะเขาไปเล่นโยคะเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับตอนทำท่าโยคะอะค่ะครูทักมาว่าเหมือนหลังสองข้างไม่เท่ากัน
ครับ อืมอืมครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะเป็นหลังคดหรือเปล่าก็เลยมีคำถามในใจก็เลยเอ๊ะถามหมอโจ้ดีกว่าว่าจริงๆแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นกระดูกสันหลังคดหรือเปล่าอะค่ะหมอโจ้
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากอันนี้เป็นคนไข้ที่ เจอบ่อยมากนะครับที่คลินิกลักษณะเนี้ยนะครับคือคนไข้มักจะ เป็นผู้หญิงนะครับวัย
ค่ะ
อย่าเรียกว่าวัยกลางคนเลยนะครับวัยที่เกินสัก25ไปแล้วถึงประมาณสัก
ค่ะ
30ต้นๆ30ปลายๆนะครับ แล้วก็รูปร่างสูงส่วนใหญ่พวกนี้จะรูปร่างสูง
อ๋อเป็นผู้หญิงค่อนข้างสูง
นะครับ ค่อนข้างสูงแล้วก็ส่วนใหญ่จะหน้าตาค่อนข้างดีด้วย
ค่ะ อันนี้เกี่ยวอะไรกันหมอโจ้
จริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ถ้าถามแพทย์ด้านกระดูกสันหลังเนี่ยมักจะรู้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะครับอาชีพแอร์โฮสเตสตัวค่อนข้างสูงเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ แล้วมาปรึกษาด้วยเรื่องกระดูกสันหลังคดเนี่ยคือเป็นอาการที่เจอบ่อยมาก
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถามว่าถ้าคุณครูใช่ไหมครับถ้าคุณครูโยคะทักนะครับแล้วก็ถ้าตัวเองสังเกตเห็นได้ด้วยตัวเองเนี่ย ก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
คือลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเขาเรียกว่า incidental finding หมายถึงว่าเป็นการพบโดยบังเอิญ นะครับ
ถึงแม้ว่า เขาไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับกระดูกสันหลังคดในผู้หญิงวัยเนี้ย
ค่ะ
มักจะไม่เคยมีอาการอะไรมาก่อนเลยไม่เคยปวดไม่เคย
ค่ะ
ตรวจเจออะไรเลยนะครับหมายถึงว่าอยู่ๆก็มีคนทักนะครับหรือไม่ก็บางทีที่เจอบ่อยคือไปตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะฮะเช่นไปเอ็กซเรย์ปอดมาแล้วเห็นว่ากระดูกสันหลังมันคด
ค่ะ
นะครับ
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกว่า เราเจอได้นะครับกระดูกสันหลังคดเนี่ยเราเจอได้ในคนปกติเนี่ยจริงๆค่อนข้างบ่อยแล้วก็ส่วนมากมักจะเป็นในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วจะเป็นอะไร
นะฮะ
ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงไหมคะหมอโจ้
เรื่องกระดูกสันหลังคดเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแต่เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยลักษณะกระดูกสันหลังคดแบบเนี้ยที่ไม่มีอาการเนี่ยนะครับมารู้ตัวอีกทีตอนโตแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกสันหลังคดที่เริ่มเป็นตั้งแต่วัยจะเรียกว่าวัยค่อนข้างเด็กนิดนึง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับกระดูกสันหลังพวกนี้มันจะเริ่มคดเนี่ยตอนอายุประมาณเนี่ยแหละฮะก่อนมีประจำเดือนสักปี2 ปีนะครับก็จะอยู่ในช่วงอายุ12
อื มค่ะ
13 14 15ประมาณเนี้ยนะครับจะมีเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่ตัวค่อนข้างที่จะสูงเร็วถูกไหมครับเด็กผู้หญิงจะสูงตัวสูงเร็วในช่วงอายุประมาณเท่านี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจจะทำให้มี กระดูกสันหลังคดได้นะครับในวัยประมาณนี้นะฮะแต่ถ้ามันคดน้อยๆนะครับบางทีก็ไม่มีใครสังเกตเห็นคือตัวเด็กเขาคงไม่ได้สังเกตอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหมอโจ้แล้วจริงๆเนี่ยอาการกระดูกสันหลังคดเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงไหมคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
การจะตอบคำถามนี้เนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ที่ว่ากระดูกสันหลังคดนั่นนะมันเป็นลักษณะการคดแบบไหน
อืม
นะครับการคดแบบไหนจริงๆแล้วกระดูกสันหลังคดเนี่ยมันมีได้ตั้งแต่
ค่ะ
คดตั้งแต่แรกเกิดแรกคลอดเลย
อ๋อ
นะครับหรือว่าเป็นกระดูกสันหลังคดที่เริ่มมีอาการตอนเป็นเริ่มเป็นสาวนะครับตอนช่วงอายุ12
ค่ะ
13 14 15นะครับ
ค่ะ
หรืออีกทีนึงก็คือเป็นลักษณะกระดูกสันหลังคดที่เกิดจากความชราหรือเกิดจากความเสื่อมของหมอนรองกระดูกพวกนี้จะเจอในคนสูงอายุนะครับ60-70
อืม ค่ะ
ขึ้นไป
อืมค่ะ
ในกรณีของ ผู้ที่สอบถามมาคนนี้นะครับเข้าใจว่าคงจะเป็นลักษณะที่2มากกว่า
ค่ะ ตอนโตแล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับคือเป็นลักษณะที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับคนไข้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มัก
ค่ะ
คือคนไข้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงจะเริ่มมี
ค่ะ
การพัฒนาการนะครับหมายถึงมีความสูงที่มันก้าวกระโดดเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณสักอายุ12
อืม
13 14 15พวกนี้นะครับหรือก่อนที่จะมีประจำเดือนประมาณปีถึง2ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยตัวสูงเร็วนะครับแล้วก็ถ้าเขามีกระดูกสันหลังคดเนี่ยก็มักจะนะครับเริ่มคดในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มสังเกตเห็นนะครับเด็กมีกระดูกสันหลังคดเนี่ยก็ในช่วงอายุประมาณเท่านี้นะครับ
ค่ะอืม
คราวนี้คำถามที่ว่ามันอันตรายไหม
ค่ะหมอโจ้
นะครับหรือว่ามันรุนแรงไหมเนี่ย อันที่หนึ่งคือมันขึ้นอยู่กับว่าเกิดจาก ลักษณะไหนถูกไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าการโค้งนั้นเนี่ยมันโค้งเยอะหรือโค้งน้อย
โอ้ค่ะ
นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะโค้งน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าโค้งเยอะเนี่ยคงสังเกตเห็นตั้งแต่เด็กไปละนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คงพาไปหาหมอแล้วไม่น่าปล่อยมาถึงอายุ30กว่าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เจอในคนอายุ30กว่าเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่โค้งน้อยคำตอบก็คือน่าจะไม่อันตราย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะงั้นก็คำถามต่อไปนะคะตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยไม่ปวดไม่อะไรเลยอะค่ะ
ฮะ
ถ้าปล่อยไปอะค่ะจะเป็นอะไรไหมจะมีอาการอะไรเพิ่มกว่านี้ไหมอะค่ะหมอโจ
ครับ
ค่ะ
คือโดยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกฮะคนไข้กลุ่มนี้กระดูกสันหลังคดที่เป็นน้อยๆเนี่ยนะครับก็มักจะไม่ได้มีอาการอะไรนะครับปัญหาอาจจะมีแค่ว่าเป็นเรื่องของความสวยความงามมากกว่านะครับเวลาเรายืนแล้วตัวเราคดหรือว่าไหล่เราสองข้างไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการ concern เรื่องความสวยความงามมากกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าปล่อยไปในอนาคตจะมีปัญหาอะไรไหม
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพบว่า ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดนะครับในวัยตั้งแต่วัยเด็กนะครับหรือวัยสาวเนี่ย
ค่ะ
พอตามไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย พอแก่ๆแล้วอายุ 60-70 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้พบว่าจะทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้นนะครับหรือว่าจะทำให้เกิดอาการปวดมากขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในชีวิตจริงในความเป็นจริงเนี่ยเท่าที่เคยเจอมานะครับคนที่มีกระดูกสันหลังคดเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการปวดหลังง่ายกว่าคนอื่นสักหน่อยนึง
อืม
นะครับก็เป็นไปได้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่มันไม่สมดุลกันสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่ากระดูกมันคดกล้ามเนื้อสองข้างมันก็จะมีการไม่สมดุลข้างหนึ่งก็จะ
ค่ะ
หย่อนเกินไปข้างหนึ่งก็จะตึงเกร็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มักจะทำให้มี
อืม ค่ะ
อาการปวดหลัง ได้บ้างนะครับแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยในปัจจุบันเชื่อว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรรุนแรงขนาดนั้นไม่ต้องกังวลมาก
ค่ะได้ค่ะก็แล้วก็คำถามต่อไปนะคะถามว่าแล้วจะ
นะฮะ
รักษาหายไหม
รักษาหายไหม
ค่ะ
หมายถึงว่าจะกลับมาตรงไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะหายคดไหม
อ๋อ คือมันคดอย่างนี้มา30กว่าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถูกไหมครับตรงไปตรงมาก็คือมันก็ไม่น่าจะกลับไปตรงแล้วล่ะนะครับก็ไม่เคยเห็นใครกลับไปตรงได้นะครับ
ค่ะ
การที่จะกลับไปตรงได้เนี่ยจริงๆตามหลักการถ้าเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับเราก็เชื่อว่าคงมีวิธีเดียวคือการผ่าตัด
ค่ะ อ๋อผ่าตัด
นะฮะคือต้องไปผ่าตัดจัดเรียงกระดูกแล้วก็มีการใส่เหล็กดามเข้าไปเพื่อที่จะให้มันตรง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในรายที่เนี่ยคนไข้ไม่ได้มีอาการอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคนไข้คนนี้ก็คง ไม่ได้คดเยอะ
ค่ะ
การผ่าตัดอาจจะเป็นอะไรที่เยอะเกินไป
อืม
นะครับถ้าเราจะทำเพียงเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับการผ่าตัดเนี่ยพวกนี้มันต้องผ่าเยอะผ่าใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับคิดว่าคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับส่วนการทำกายภาพหรือการจะไปจัดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นไปได้ครับที่จะทำให้กระดูกมันตรงได้แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดเห็นว่ามันน่าจะทำให้ตรงได้ชั่วคราวเท่านั้นเอง
อ๋อได้แค่ชั่วคราวค่ะ
นะครับ เพราะว่าการ ทำกายภาพหรือจัดเรียงกระดูกเนี่ยโดยการนวดหรือใช้มือจากภายนอกเนี่ย ตัวโครงสร้างกระดูกมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปหรอกนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะตรงได้อยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งกลับไปจุดสมดุลของมันคือการคดนั่นเองนะครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าให้สรุปจากคำถามของทางบ้านที่ถามเข้ามาค่ะก็คือกระดูกสันหลังคดเนี่ยก็คือถ้ายังไม่มีส่วนใหญ่ก็ไม่มีอาการอะไร
ครับ
ก็จะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องจริงก็ในเรื่องของบุคลิกภาพหรือว่าความสวยงามในกรณีที่ของคุณทางบ้านยังไม่ได้คดเยอะนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองคดเยอะหรือเริ่มมีอาการอะไรอะค่ะจริงๆก็แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลดีกว่าเนอะใช่ไหมคะหมอโจ
อ่า ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าถ้ามีคนทักนะครับว่าเอ๊ะกระดูกคดนะครับหรือเราสังเกตเห็นตัวเองกระดูกคดนะฮะส่องกระจกแล้วพบว่าไหล่สองข้างเรามีไม่เท่ากันนะครับมีระดับไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหา คุณหมอซะหน่อย
อืมค่ะ
นะครับอาจจะแค่เอ็กซเรย์หรือว่าให้คุณหมอตรวจร่างกายนะครับแล้วก็จะได้สบายใจได้ว่าไอ้ที่เป็นน่ะมันเป็นเยอะหรือเป็นน้อยนะครับถ้าเป็นน้อยก็อาจจะไม่ต้องรักษาอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเยอะก็ลองสอบถามคุณหมอเขาดูนะครับว่ามีคำแนะนำยังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคำตอบหรือว่าคลิปนี้นะคะก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ชมหรือผู้ฟังทางบ้านนะคะ
นะครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังอยากจะให้เราตอบคำถามเกี่ยวกับโรคกระดูกสันหลังยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาหรือว่าทักแชทมาได้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งหน้าจะมี Q&A อีกทีเมื่อไหร่
ครับสงสัยหรืออยากถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยหรือ
ค่ะ ค่ะ
inbox เข้ามาก็ได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะงั้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Easy Doc ด้วยนะคะงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะหมอโจ้เนอะ
ครับผม
ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของหล่น